แต่ถ้าเป็น chitchakraval เราก็เรียกว่าจิตจักรวาลดวงเล็กขี้เกียจตั้งชื่อใหม่ จำง่ายพระบิดาคือจิตจักรวาลพระบิดาทรงสร้างลูกขึ้นมาก็เรียกว่าจิตจักรวาลดวงเล็ก หรือลูก ที่ใกล้ชิด ถ้าเป็นพวกเรา จิตจักรวาลดวงเล็กที่มี11เหลี่ยมมุมนี้ก็คือตัวตนภาคแรกที่สูงส่งของดวงจิตวิญญาณของเราที่เป็นแก่นแท้ในการเป็นมนุษย์ของเราเนี่ย ที่ถูกแบ่งภาคออกมา จาก จิตจักรวาลดวงเล็กทุกท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้ ล้วนเป็นผู้มีจิตจักรวาลดวงเล็กที่เป็น11เหลี่ยมมุมเป็นตัวตนที่ภาคแรกที่สูงส่งของตัวเองด้วยกันทุกคน สาเหตุที่พระพุทธเจ้าต้องการให้เรานิพพานแปลว่าอะไร ต้องการให้เรานิพพานเป็นเพราะว่า ด้านบนนี่คือแดนสุญญตาในโซนที่เหนือเส้นนี้ ด้านบนเนี่ยนะด้านบนทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าแดนสุญญตา เป็นอาณาบริเวณที่พระบิดาคือองค์จิตจักรวาลดวงใหญ่พระผู้เป็นเจ้าพระผู้สูงส่งหรือจะเรียกพระองค์ว่าอะไรก็ตามอาจารย์เรียกพระองค์ว่าพระบิดาแห่งจิตวิญญาณหรือจิตจักรวาลดวงใหญ่ ที่พระองค์ทรงดำรงอยู่ แล้วก็มีตัวตนภาคแรกที่สูงส่งของพวกเราทุกคนที่นั่งในห้องนี้ดำรงอยู่เหนือโซนนี้ทั้งท่าน นึกภาพออกยัง แล้วก็ จิตจักรวาล ดวงเล็กคือตัวตนภาคแรกที่สูงส่ง แบ่งภาคออกมาเป็น วงกลมวงหนึ่งมีสามเหลี่ยมสองรูปซ้อนกันมีหกเหลี่ยมมุม แบ่งภาคออกมาเป็นจิตวิญญาณแล้วแบ่งภาคแล้วส่งข้ามแดนลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นจิตวิญญาณนี้ ทางศาสนาคริสต์เรียกว่าพระจิต เรียกว่าพระจิต อันนี้พูดสัจธรรม ซึ่งเป็นความจริงที่จริงแท้ให้ท่านฟัง ไม่ได้มาพูดในนามของศาสนาอื่นใดทั้งสิ้น แต่มันคือความจริงที่จริงแท้ พูดในแง่มุมที่คนทั่วไปรู้มั่งไม่รู้มั่งรู้จริงไม่จริงมั่ง และไม่รู้มาเลยก็มีบ้างเหมือนกัน นะเป็นอย่างนี้ และใต้เขตเนี้ย ใต้เส้นปะเนี้ย เราเรียกว่าเอกภพ เราเรียกว่าแดนเอกภพ ถ้าจะให้อธิบายซ้ำ เหนือเส้นขึ้นไปข้างบนเนี่ยเปรียบเสมือนใยแมงมุมขนาดยักษ์ที่มีจิตจักรวาลดวงใหญ่คือพระบิดาเป็นแม่แมงมุมอยู่ตรงกลาง แล้วพระองค์ก็สร้างเอกภพขึ้นมา ลักษณะเหมือนถุงไข่ของแมงมุมเคยเห็นถุงไข่แมงมุมไหม เขาจะมีไข่เล็กๆอยู่ในถุงที่เป็นที่ห่อด้วยน้ำลายของแมงมุมแล้ววางอยู่บนใยแมงมุมเคยเห็นไหม และบางทีแม่แมงมุมจะกกไข่ก็คือจะมีถุงไข่อยู่ที่บริเวณหน้าอกตัวเองตัวเองก็กกไว้อย่างนี้นึกออกไหมแต่บังเอิญพระบิดาไม่ได้กกไข่ไว้อย่างนี้ พระองค์เวลาสร้างไข่แล้วห่อไว้พระองค์เอาวางไว้ที่ใดที่หนึ่งอยู่บนพระอุระของพระองค์ก็คือเอาไว้บนที่ใดที่หนึ่งที่เป็นใยแมงมุมนั่นเอง มันไอ้ใยแมงมุมนั่นก็คือสนามพลังงานจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก ส่วนไอ้เอกภพที่ว่านี่ก็คือทุกสิ่งที่อยู่ในถุงไข่ ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นแล้วห่อมันไว้ข้างในโอเค ชัดเจนไหม ข้างหลังชัดไหม หรือหลับลึกไหมยัง ชัดนะโอเคนะเอกภพแซวเล่นนะครับอย่าหาว่าไม่สนใจ มันการนิพพานของจิตวิญญาณก็คือ เราจะต้องเอาจิตวิญญาณของเราที่อยู่ในตัวเราเนี่ย ซึ่งเวลามาเขาก็ข้ามเส้นนี้มาถูกไหม ใช่ไม่ใช่เข้ามาเกิดในถุงไข่มามีชีวิตจิตใจมีจิตวิญญาณนะ11 รอดอไปอยู่ในถุงนั่นแหละ คำว่านิพพานก็แปลว่า พอเติบโตอยู่ในถุงไข่แล้วเนี่ยไอ้ลูกแมงมุมเนี่ยส่วนใหญ่มันโง่ มันคิดว่าในถุงไข่เนี่ยมันเหมือนอึ่งอ่างหรือกบในกะลา คิดว่าโอ้โห โลกเราจักรวาลเรามันกว้างใหญ่ไพศาลมากแต่แท้จริงแล้วมันคิดอยู่แต่ในถุงไข่นะอยู่แต่ในเอกภพนะ คำว่านิพพานก็แปลว่าลองเจาะถุงไข่ออกมาดูสิลูกแล้วเอาตัวเองออกมาข้างนอกดูสิลูกจะเห็นจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาลมากกว่านี้อีกพ่อรออยู่ พ่อรออยู่ พ่อก็คือผู้ที่เป็นจุดศูนย์กลางของสนามพลังงานจักรวาลรออยู่ มันถ้าลูกแมงมุมสามารถจะเจาะถุงไข่ออกมาได้มันก็จะมาวิ่งเล่นอยู่กับพ่ออยู่ข้างนอกใช่ไหม แล้วก็ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในถุงอีกใช่ไหม หลุดพ้นแล้ว นี่คือสิ่งที่พระบิดาพยายามจะให้พูดดูเหมือนออกลิเกลิเกหน่อย แต่ถ้าไม่พูดอย่างนี้เข้าใจยากไหม เข้าใจยาก ให้เราหลุดพ้นออกไปให้ได้ออกไปจากถุงไข่ก็คือออกไปจากสนามพลังงานที่เรียกว่าเอกภพซึ่งพระบิดาทรงสร้างขึ้นให้เป็นเสมือนห้องทดลองของพระองค์ ที่สร้างมีอะไรกาแล็กซี่ 12,500 กาแล็กซี่อยู่ในถุงไข่แมงมุมนั่นแหละ 12,500 ล้านกาแล็กซี่ แล้วแต่ละกาแล็กซี่มันก็ประกอบด้วยไปไงนะวัตถุมวลแข็ง มีของแข็งของเหลวและแก๊สเยอะแยะไปหมดมีรูปธรรมที่แตกต่างกันไปมีต้นไม้สายน้ำดินน้ำลมไฟสารพัด แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตลักษณะต่างๆมากมายแม้กระทั่งลักษณะมนุษย์ที่อยู่บนดาวเคราะห์โลกเสรีดวงนี้อย่างน้อยดวงหนึ่งละ ใช่ไหม โดยที่พระองค์ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งที่มีชีวิตลักษณะแบบมนุษย์เนี่ยพระองค์ก็ส่ง ตัวน้อยๆเนี่ยครับ ลงมาเป็นเจ้าของเครื่องยนต์แห่งกรรมนี้เพื่อทำหน้าที่ขับเคลื่อน โดยให้โลกเป็นเหมือนโรงงานผลิต เครื่องยนต์แห่งกรรม แล้วส่งคนขับคือจิตวิญญาณ ที่เชี่ยวชาญในการขับมาขับเคลื่อน ถูกไหม แต่เนื่องจากกลัวว่าลูกเนี่ยจะ เหนื่อยเกินไปจะแปดเปื้อนกับอะไรอะไรที่ไม่ดีแล้วรักษายากดูแลลำบากก็อนุญาตให้ลูกเนี่ยใช้อำนาจของพ่อแบ่งภาคตัวเองออกมาเป็นจิตอีกส่วนหนึ่งเรียกว่าจิตหยาบ คำว่าจิตหยาบแปลว่าเอาบางส่วนที่หยาบๆเอาออกมาไม่ใช่เอาส่วนละเอียดทั้งหมดที่จิตวิญญาณของตัวเองเป็นแบ่งภาคออกมาเป็นจิตอีกตัวหนึ่งที่หยาบๆเพื่อจะให้ทำหน้าที่อะไรแทนขับเคลื่อนเครื่องยนต์แห่งกรรมนี้แทนตนเอง เรื่องยุ่งยุ่งมันก็เลยยุ่งตรงนี้ ยุ่งตรงที่ว่าไอ้จิตหยาบเราที่ถูกทำมอบหมายให้ทำหน้าที่แทนเนี่ยเสือกเข้าใจผิดคิดว่าไอ้เครื่องยนต์แห่งกรรมนี้เป็นของกูเอง กูจะทำไงกับกูก็ได้ และไอ้เครื่องยนต์แห่งกรรมพวกนี้มันก็เป็นของไอ้พวกนั้นเนี่ยกูจะทำไงกับมันก็ได้ กูจะรักมันก็ได้กูจะชังพวกมันก็ได้ทั้งที่จริงๆแล้ว ไม่ใช่ ที่ให้มาเนี่ยให้สิ่งหยาบๆมาแต่ไอ้สิ่งหยาบๆนี้สามารถจะยกระดับปรับให้มันละเอียดก็ได้ ใช่ไหม ที่ให้มันหยาบๆเพราะกายนี้เป็นกายหยาบหรือกายละเอียด กายหยาบก็ต้องให้จิตหยาบมันมาควบคุมแต่ไอ้จิตหยาบสามารถยกระดับให้มันละเอียดได้แต่มนุษย์ทั่วไปไม่ค่อยสำนึกไม่ค่อยเข้าใจการสับสนมันก็เลยเกิดขึ้น จึงต้องส่งพระศาสดาลงมาจุติเพื่อจะช่วยเหลือให้สติอะไรก็ว่าไปแล้วล่อเข้าไป <laughs> 60,800 ปีแล้ว ก็ยังไม่ได้สติสักที มันก็มีปัญหาอยู่ตรงนี้อันนั้นคือสิ่งที่เป็นเรื่องเล่าเย็นนี้ให้ท่านฟัง <laughs> การเอาจิตวิญญาณของเราคืนกลับบ้านสู่แดนสุญญตานั่นคือนิพพานได้ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในถุงไข่หรืออยู่ในเอกภพต่อไปอีกมันที่เรามาเรียนกัน2ตอนและรวมทั้งครั้งนี้เป็นตอนที่3ก็เพื่อที่จะหาทางนำพาจิตวิญญาณคือ ตัวตนแก่นแท้ของเราเนี่ยออกไปจากเอกภพให้ได้ใช่ไหม เพราะเอกภพมันมีอำนาจของแรงดึงดูดเหนี่ยวรั้งดวงจิตวิญญาณของเราเนี่ยอยู่ถ้าอยากรู้ว่ามันดูดยังไงก็ไปอ่านหนังสือที่ชื่อว่าจิตวิญญาณวิทยาของจิตจักรวาลของเราไม่ใช่เล่มของคนอื่น เดี๋ยวหาคำตอบไม่เจอ ว่าจิตวิญญาณของท่านน้ำหนักมวลน่ะ50 มิลลิกรัมเข้าไปแล้ว น้ำหนักของจิตวิญญาณของท่านหนึ่งดวงเนี่ยถ้าบริสุทธิ์หนัก50มิลลิกรัม แต่พอมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยในยุค 60,800 ปีเข้าไปนี่คุณว่าน้ำหนักมันเยอะขึ้นไหม อย่าว่าแต่จิตวิญญาณน้ำหนักเยอะเลยตัวเราก็ยังอ้วนขึ้นใช่ไหม พอน้ำหนักมวลมากกว่า50มิลลิกรัมเมื่อไหร่ เสร็จทันที เสร็จโลกเลยครับโลกจะเหนี่ยวรั้งเอาไว้ทันที ต่อให้เบากว่า แต่ไม่เท่ากับ50อาจจะเป็น60มิลลิกรัมหรือ65มิลลิกรัมขนาดจริงๆ80มิลลิกรัมมันไปไม่รอดขนาด50หรือ55อาจจะหลุดพ้นแรงดึงดูดของโลกออกไปได้แต่ก็ไม่อาจหลุดพ้นเอกภพนี้ไปได้จึงต้องกลายไปเป็นเทพเป็นเทวดาเป็นพรหมอรูปพรหมไปโน่นนะครับ หลุดออกไปแล้วอะแต่ไปพ้นไหม หลุดออกไปแล้วไปไม่พ้นซวยไหมล่ะท่านเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะซวยไหมล่ะ นั่นเนี่ย นี่ไงเป็นเพราะไม่ได้อาสาว่าถ้าหลุดพ้นไม่ได้กูจะขอกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ดันทะลึ่งไม่พูดกับตัวเองไว้นี่ บอกตัวเองไว้สิ ฉันไม่ไปทางนั้นถ้าฉันยังหลุดพ้นไปจากเอกภพไม่ได้ฉันจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเพื่อมาต่อยอด มีความมุ่งมั่นมีปณิธานเอาไว้สิ ถ้าจิตเราไม่มีความมุ่งมั่นไม่เกี่ยวพันไม่เหนี่ยวรั้งไม่เกี่ยวรั้งเอาไว้เวลาตายแล้วจิตของเราก็ไม่มีที่ยึดมันก็หลุดตุ๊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 ดเพื่อจะไปนิพพานอย่างที่ใฝ่ฝันนะแต่ไปได้ไหม ไม่ถึงเพราะตะขอเหวี่ยงไปแล้วเกี่ยวไม่ถึงก็เลยรั้งตัวเองออกไปไม่ได้ก็ไปลอยเท้งเต้งเท้งเต้งอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ถอยกลับลงมาก็ไม่ได้แล้ว ลอยอยู่นั่นนะ พระพุทธเจ้าเวลาจะนิพพานปรินิพพานพระองค์นิพพานตอนเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นอะไรเปล่า ตอนเป็นไหนอ่ะ เป็นมนุษย์เนาะอยู่ที่เมืองกุสินาราใช่ไหมมันจำได้ว่ามันอยู่บนโลกมนุษย์เนาะ องค์เยซูคริสต์เหมือนกันนะใช่ไหมถึงแม้ถูกตรึงกางเขนแต่พระองค์ก็ทรงดับขันธ์ก็คือนิพพานเหมือนกันนะไปสวรรค์ไปกราบพระบาทพระบิดาตอนเป็นมนุษย์ได้เป็นเทพเป็นพรหม ก็เป็นมนุษย์อีกครับท่านนบีมุฮัมมัดก็เหมือนกันเท่าที่เรารู้จักศาสดาชั้นนำสามพระองค์เนาะในยุคเราใกล้ๆตัวเราที่เรารู้จักก็ท่านนิพพานก็ตอนเป็นมนุษย์ทั้งนั้นนะครับ นั่นคือเส้นทางที่เป็นตัวอย่างให้เราเห็นว่าถ้าท่านจะนิพพานอย่าฝันทำบุญเบื้องล่างเอาไปสร้างเบื้องบนทำบุญหลายหนกุศลหลายครั้ง แหม ชอบเป็นเทพเทวดาใส่ชฎาแหลมๆใส่ชฎาแหลมเปียบชอบขึ้นไปอยู่บนนั้นชอบ มันดีตรงไหน เป็นมนุษย์ดีกว่าเยอะ อยากกินอะไรก็กินจริงได้ อยากจะลูบอะไรคลำอะไรก็คลำจริงได้จริงเปล่าเป็นเทพเป็นเทวดาเอามือลูบแล้วว้ายไม่เห็นถูกเลยว้ายไม่เห็นถูกเลย มันจะหนุกตรงไหน แค่คันหลังยังเกาไม่ได้ รู้สึกว่าคันหลังเวลาเอามือเกาเกาก็ไม่โดนมันมีแต่ความว่าง มีแต่พลังงานจริงไหม มันเราจะนั่งเกาคางเล่น เกาหัวเล่นเกาก้นเล่นตอนเป็นมนุษย์ทั้งนั้น ดีกว่ากันเยอะ <laughs> จริงไหมคะ จริงนี่แหละ พูดให้คิดนะ ความหมายของกลับบ้าน คือ หลุดพ้น พ้นออกไปจากแรงดึงดูดเหนี่ยวรั้งของโลกและเอกภพต้องไปให้พ้น ไปแค่แรงดึงดูดเหนี่ยวรั้งของโลกหลุดออกไปได้เหมือนแก๊สเรือนกระจกอ่ะมันก็ยังไปอยู่ชั้นเทพเทวดาพรหมรูปพรหมต้องไปแบ่งซอยเป็นชั้นเป็นเหล่าเต็งอีกครับไอ้นั่นเป็นมายานะ เป็นเมืองมายา ของจริงอยู่บนโลกนี้ และที่จริงกว่านี้คือในนรกนั่นแหละจริง <laughs> มีสองที่จริง ไอ้ข้างบนน่ะมายาแต่เราเข้าใจว่ามันจริงมันเลยเป็นจริงเพราะเราไปคิดว่ามันจริงมันก็เลยจริง ถูกไม่ถูก นี่คือภาพของพระบิดาสมมุติ เป็นรูปเก่าเหมือนกัน นี่คือสนามพลังงานจักรวาลสากลที่เป็นสรรพสิ่งแรกที่อุบัติขึ้น ในจักรวาลอันไพศาลนี้ก็คือพระบิดา นี่สมมุติว่าเป็นพระบิดานิวเคลียสของพระองค์ ตรงนี้ครับที่ตรงนี้ครับที่เป็นลักษณะ12เหลี่ยมมุมที่ว่าไว้ตะกี้เนี่ยครับ เราเรียกว่า Chitchakraval ดวงใหญ่แล้วแอเรียเนี่ยเหมือนใยแมงมุมนี่ก็คือสุดขอบของพระบิดาซึ่งหาแทบจะหาที่สุดไม่ได้แต่มีไหมที่สุดอ่ะมี ไม่งั้นพระองค์จะทรงเป็นรูปธรรมที่สมดุลได้อย่างไรถ้าไม่มีขอบเขต ต้องมีแต่มันกว้างใหญ่ไพศาลกว้างเกินไปกว่าจะหาจุดจบได้ มันไกลมากเลยมันกว้างใหญ่มากเลยก็เลยเรียกว่ามีขอบเขตแต่เหมือนไม่มีต้องใช้คำนี้ได้เท่านั้นเองนะนี่คือพระบิดา แล้วก็ เราเรียกพระบิดาว่า Chitchakraval นะให้พระนามพระองค์ว่า Chitchakraval พระองค์ทรงสร้างดาวเหลืองๆขึ้นมาเยอะแยะมากมายเดาก็ได้ว่า11เหลี่ยมมุม แต่นี่เป็นภาพดาวเพราะขี้เกียจเขียน <laughs> ทำได้เท่านี้พระองค์ทรงสร้าง Chitchakraval ดวงเล็กที่พระบิดาให้องค์เยซูคริสต์เจ้าทรงเรียกว่าพระบุตร พระบุตรนี่พระบุตรไม่ได้หมายถึงพระบุตรมนุษย์พระบุตรที่อยู่เบื้องบนที่เป็นดวงจิตธรรมยานชั้นสูงเป็นตัวตนภาคแรกที่สูงส่ง พระเยซูนั้นทรงเป็นบุตรมนุษย์พวกเราที่นั่งในห้องนี้ก็เป็นบุตรมนุษย์ ใช่ไหม แต่ตัวตนแก่นแท้ของพวกเราที่อยู่ใกล้พระบิดาที่อยู่เนี้ยที่อยู่ใกล้พระบิดาพวกเราเนี้ยหนึ่งในเนี้ยคือพี่ใหญ่ของเรา นะก็คือตัวตนภาคแรกที่สูงส่งของพวกคุณที่พระเจ้าเนี่ยพยายามย้ำให้มนุษย์เนี่ยประพฤติธรรมแล้วให้บรรลุผลสูงสุดคือนิพพานแปลว่าอะไรแปลว่าให้กลับบ้านเพื่อไปรวมตัวกันกับตัวตนภาคแรกของเราที่รอคอยเราอยู่ใกล้ๆพระบิดาเพื่อกลับไปคืนสู่ความสมดุลดังเดิมให้กับตัวตนภาคแรกของเรา พระพุทธเจ้าจึงเน้นว่าพวกเราทุกคนจึงต้องนิพพานคือต้องกลับบ้าน ศาสนาคริสต์ก็เน้นว่าทุกคนเมื่อตายแล้วจิตวิญญาณไม่มีชั้นสวรรค์ชั้นนรกอะไรมีอย่างเดียวคือไปหาพระบิดาก็คือไปรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกับพี่ใหญ่ของตัวเองจะได้ไปกราบพระบาทพระบิดาได้ก็เว้ากันซื่อๆจังซี่แหละ นะบอกแล้วเราไม่ได้พูดในนามของศาสนาไหนแต่เราพูดความจริงที่จริงแท้ให้ท่านฟัง มิได้พูดเพราะความสับสนเพราะกำลังทำ vertical telepathy กับพระบิดาอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นเชื่อได้ว่าไม่มีคำสอนที่ผิด ไม่ผิดแน่นอน แล้วก็นี่คือตัวตนภาคแรกที่เราบอกไว้นะครับตะกี้นี้ส่วนอันนี้นี่สมมุติเป็นถุงไข่ของใยแมงมุม ถุงไข่ของแม่แมงมุมที่เราเรียกว่า เอกภพ แล้วจิตวิญญาณของเราที่มีหกเหลี่ยมถูกส่งเข้ามาเกิดอยู่ในนี้ใช่ไหม ใช่ไหมถูกส่งเข้ามาเกิดอยู่ในนี้ และ ให้เวลามาเกิดยุคหนึ่ง 60,000 ปีแต่ขณะนี้มันเป็นเท่าไหร่แล้ว 60,800 ปีแล้วต้องมีคำว่า 60,800 ปีเศษแล้ว เกินเวลาไหม ซึ่งเราจะต้องนำพาดวงจิตวิญญาณของเรากลับบ้านให้ได้ แต่เรายังกลับไม่ได้การที่อาจารย์จะต้องแสดงตนเพื่อมาทำหน้าที่ตรงนี้ก็คือเพื่อช่วยเหลือทุกท่าน ที่เป็นมนุษย์ให้มีสติทางวิญญาณ และให้รู้หนทางกลับบ้าน พร้อมกันกับการมีของแถมมาฝาก ไม่ใช่หัวแครอท เอาข่าวสารการชำระโลก มาฝาก จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ข่าวดี ส่วนมากฝากก็คือข่าวร้าย จริงเปล่า แต่เราแกล้งทำให้เหมือนข่าวดี ถ้าเป็นข่าวร้ายไม่ค่อยมีใครอยากรับเลยเอาให้มันเป็นข่าวดีซะนะ 60,000 ปีนี่ก็คือการพาตัวเองออกมาจากถุงไข่นี่ เขาเรียกว่าหลุดพ้น เขาเรียกว่าหลุดพ้น นี่ก็คือภาพ ที่พอจะอธิบาย เรื่องราวทั้งหมดอย่างเป็นรูปธรรมได้เท่าที่ฝีมือในการสร้างภาพ ของฉันเอง จะทำได้ เพื่อประกอบคำอธิบายที่ให้เห็นชัดเจนเพราะจิตบางครั้งต้องการจินตนาการที่เป็นจริงถ้าอาจารย์พูดให้ท่านฟังและคิดตามเป็นภาพไม่ได้ก็จำเป็นต้องอาศัยสิ่งนี้จิตของท่านจะบันทึกสิ่งเหล่านี้ไว้ เวลาท่านทิ้งกายสังขารเมื่อใด จิตของท่านหรือจิตวิญญาณของท่านก็ยังมีเป้าหมายที่จะไปถูกไหม ใช่หรือไม่ใช่ มันเมื่อเราจะไปเราหลุดออกไปจากเอกภพไม่ได้อย่างน้อยเราก็ย้อนกลับมาเกิดเป็นมะ เราจึงไม่พูดเรื่องเทพเทวดาพรหมอรูปพรหมให้ท่านฟังมากมายเลยเพราะไม่ต้องการให้จิตของท่านไปยึดติดอยู่กับมัน นี่แสดงว่าหวังดีหรือหวังร้าย เงื่อนเวลาของแก่นแท้ ก่อนวันสิ้นยุคจะต้องกลับบ้าน วันสิ้นยุคบอกไหม ไม่บอกใบ้ไว้ไหมใบ้ไว้ เพราะเราบอกไม่ได้ เนื่องจากขึ้นอยู่กับหลายๆสิ่ง ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่าง มันไม่ได้ง่ายเหมือนเรื่องส่วนตัวในครัวครอบของเราหรอก มันเป็นเรื่องของจักรวาล มันมีเงื่อนไข สิ่งแวดล้อมมีเรื่องราวที่ประกอบมากมายก่ายกองเหลือเกิน ก็คือนั่นคือปัญหาของจักรวาลบังเอิญอาจารย์ไม่ได้เกี่ยวข้องตรงนั้น ก็มาเกี่ยวข้องเฉพาะมาตามท่านทั้งหลายกลับบ้าน แล้วใช้ความมหัศจรรย์ทางปัญญาเพื่อช่วยท่านให้ได้ เท่าที่เวลาของความเป็นมนุษย์จะมีให้ และเท่าที่ท่าน มีความไว้เนื้อเชื่อใจ จากการอาศัยปัญญาของแต่ละท่านที่มีอยู่ เท่านั้นเอง ว่าจะสำเร็จได้มากสำเร็จได้น้อย ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่พูดทั้งหมดนี้ใช่ไหม ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวของคนสื่ออย่างเดียว พระบิดาไม่ได้ทรงใช้พลังอำนาจของการเป็นพระองค์แล้วจะดลบันดาลให้จิตใจของลูกทุกคนให้มาฝักใฝ่ในสิ่งที่อาจารย์สื่อกับพระองค์แล้วเอามาสอนเพื่อให้ทุกคนสำนึกแล้วกลับบ้านกันหมดโลก พระองค์ไม่ได้ทรงใช้กฤษฎาภินิหารอะไรตรงนั้นเพราะโลกนี้เป็นโลกเสรีตั้งแต่ต้น ใครจะคิดอะไรจะทำยังไงจะพูดอะไรก็ได้แต่ต้องพร้อมที่จะยอมรับผลกรรมที่ตัวเองกระทำ นี่คือโลกเสรี คนอื่นทำแล้วเรารับแทนน่ะมันเป็นไปไม่ได้ ให้เราทำและคนอื่นรับแทนก็เป็นไปไม่ได้ ยกเว้นป้ายสีคนอื่นก็พอทำได้ เพราะนั่นคือมนุษย์ ที่ยังไม่ได้หลุดพ้น จริงเปล่า ก่อนวันสิ้นยุคต้องกลับบ้านหนึ่งยุคคือ 60,000 ปีโลก นานกระทั่งบัดนี้คือ 60,800 ปีเศษแล้ว นี่คือสิ่งที่ทุกคนได้เพียร พยายามที่จะรับฟังสิ่งที่พระบิดาทรงเมตตาให้เน้นย้ำอยู่เป็นประจำและครั้งนี้ก็เน้นอีก เน้นอีกว่าเราใช้เวลากันเปลืองไหมยุคนี้ เปลืองมากๆเลยเปลืองจนขนาดเราลืมว่าเรามาทำไม เรามาเกิดเป็นมนุษย์กันทำไม เราลืมไป มนุษย์เราบางครั้งเนี่ยลืมตัวก็มีใช่ไม่ใช่ ลืมตายก็มี ใช่ไหม ลืมนู่นลืมนี่ แต่พระบิดาบอกว่ามันก็ไม่เท่าไหร่ แต่ไอ้ที่มันเท่าไหร่ก็คือลืมกลับบ้าน คือลืมนิพพานเนี่ยสิ ปัญหาใหญ่มากเลย มันไม่ที่บอกว่าเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาเฉพาะตัวคนคนนั้นที่ลืมกลับบ้านเองคนเดียว แต่มันเป็นปัญหากระทบไปทั่วทั้งจักรวาล เพราะจักรวาล ทุกสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสรรสร้างขึ้น ภาษาชาวบ้านบอกเนรมิตขึ้นนั้น ล้วนอยู่ใน กฎเกณฑ์ที่เรียกว่าความสมดุลกันของทุกสรรพสิ่ง ถ้าลูกๆอย่างพวกเราเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่อย่างนี้ไม่มีวันที่จะหลุดพ้นเนี่ย มันทำให้การสมดุลกันของทุกสรรพสิ่งในจักรวาลเนี่ย เสียไหม เพราะอะไรที่มีแต่เกิดเกิดเอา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  มันจะไปสมดุลกับการเสื่อมสลายไหม มันจะไปสมดุลกันกับการดำรงอยู่ไหม ไม่ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันจะต้องเป็นพลวัตที่สมดุลกันตลอด แต่ไอ้นี่ มนุษย์เรา กลับทำให้วงจร ที่มันจะต้องสมดุลนั้นเกิดอาการสะดุด มันก็เลยทำให้เกิดปัญหา แค่นั้นยังไม่พอ เกิดแล้วไม่ยอมนิพพานไม่ยอมตายยังไม่พอ มาเกิดแล้วยังหนักแผ่นดินซะอีก เป็นขยะชิ้นหนึ่งอยู่บนโลกเพราะอะไรเพราะช่วยโลกได้ไหม ไม่ได้ ช่วยโลกไม่ยากเลยแค่รักกันให้ได้ให้กันให้เป็น เท่านั้นแหละ พระบิดาอาจจะยังพอทน อันนี้ทนไม่พอแล้ว เพราะว่าเวียนตายเวียนเกิดแต่ก็ยังล้มเหลวในการทำหน้าที่ช่วย ใช้เมตตาธรรมค้ำจุนโลก อย่างนี้เขาเรียกหนักแผ่นดินไหม ท่านมีลูกน้องลูกจ้างในบริษัทท่านแต่วันๆมันไม่ทำงานมีแต่เกาะบริษัทกินอย่างนี้เขาเรียกหนักบริษัทไหม นั่นเนี่ยเหมือนกันนะ มนุษย์ก็หนักโลกแบบนี้ครับ เป็นเหมือนขยะชิ้นหนึ่งที่ปลิวว่อนปลิวไปปลิวมาว่อนไปว่อนมาอยู่บนโลกใบนี้ครับ ไร้ค่า เสียชาติเกิด มันการสอนธรรมะของพระบิดาหรือของศาสดาแต่ละพระองค์ก็คือเพื่อทำให้มนุษย์แต่ละคน เปลี่ยนสภาพจากการที่ตนทำตนเหมือนขยะที่ไร้ค่าให้มีคุณค่าแก่โลกใบนี้ให้ได้ใช่ไหม คือให้เป็นคนดีมีศีลธรรม ใช้จิตสำนึกในการดำเนินชีวิต พระศาสดาทุกพระองค์สอนเรื่องนี้ทั้งนั้น เพื่อให้ทำตนให้มีคุณค่าต่อโลกใบนี้ไม่เสียทีที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ว่าแย่งเขามาเกิดและยังเสือกล้มเหลวบกพร่องในการทำหน้าที่อีกมามันเป็นอย่างนั้น แต่ตอนนี้หลายคนในห้องนี้ฟังแล้วทุกคนนะสำนึกได้หมดแล้วใช่ไหม แล้วทำหน้าที่เต็มที่แล้วสปีดตัวเอง รักให้ได้ให้ให้เป็น รักมันให้ได้ถึงแม้มันจะไม่น่ารัก ไม่ใช่กูจะกระทืบมันให้ได้ถึงแม้มันไม่น่ากระทืบ <laughs> ไม่ใช่ ต้องทำหน้าที่ให้ถูกต้อง นิพพานไม่ได้ถ้าไม่รู้นี่เหมาะสำหรับแฟนใหม่ที่เพิ่งมา รู้ตะกี้หมดแล้วก็ยังนิพพานไม่ได้อีก เพราะว่าความรู้ที่ควรรู้ก็ต้องเติมให้เต็มไม่งั้นนิพพานไม่ได้ ปัญญาก็ต้องเติมต้องเพิ่มไม่งั้นนิพพานไม่ได้ถูกไหมความรักก็ต้องหาให้พบในจิตใจเราว่ามันรักเต็มร้อยรักได้อย่างนิรันดร์รักอย่างไม่เลือกที่จะรัก ได้หรือยังถ้าทำสามอย่างนี้ครบจบแน่นอนนิพพานแน่โอเคนี่คือความรู้ที่ต้องรู้ ที่ผ่านมาเรานิพพานไม่ได้เป็นเพราะว่าเราไม่รู้อะไรไปเร็วๆนะตัวเองเป็นใคร แก่นแท้ของตนมาจากไหน ใครอนุญาตให้แก่นแท้ของตนมาเกิด แก่นแท้ของตนมาเกิดเป็นมนุษย์ทำไม ตนเองมีหน้าที่ต้องทำสิ่งใดบ้าง และตนจะทำหน้าที่นั้นๆให้ลุล่วงได้อย่างไร อันนี้เมื่อตอนแรกอธิบายให้ฟังแล้ว สำหรับแฟนใหม่ก็จดเอาไว้และไปถามแฟนเก่าดู ว่าเขาเล่าไว้ว่าอย่างไร เนื่องจากวันนี้พูดซ้ำให้ไม่ได้ตอนแรกกะว่าจะพูดซ้ำให้ฟังเขาบอก6 โมงต้องหยุด เราเลยหงุดหงิดนะฮะก็ให้ไปถามแฟนเก่าเอาแล้วกัน โอเคไหมฮะ ถ้าท่านไม่รู้คำตอบใน6ข้อนี้ก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะนิพพานได้ ถามว่าคนที่บวชนานแล้วนิพพานไม่ได้เป็นเพราะไม่รู้6ข้อนี้คุณว่าจริงป่ะ เห็นไหมครับ ถ้าเขาหันมาฟังเราและเปิดใจให้กว้างขึ้น นี่ไม่ได้พูดในนามของศาสนาไหนลัทธิไหนแล้วเนี่ยถ้ายังใจไม่กว้างพออีกก็ชมด อาจช่วยไม่ได้ อุตส่าห์ช่วยให้แล้ว ต้องรู้ครับ ต้องรู้ว่าตัวเองเป็นใคร สัญชาตญาณของมนุษย์เราเนี่ยพระบิดาย้ำเน้นตรงนี้ ตอนที่พระองค์ทรงอุบัติขึ้นใหม่ๆเนี่ย สิ่งแรกเลยที่พระองค์สงสัยและถามตัวเองคือเฮ้ยเราเป็นใครวะ จำได้ไหมเราเป็นใครอ่ะเฮ้ยแล้วนี่เรามาจากไหนเนี่ยแล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะมันเหมือนกับ3ข้อแรกที่พูดไปเนี่ย นี่คือสัญชาตญาณพระองค์ทรงบันทึกความทรงจำไว้ในพระองค์ในพระจิตของพระองค์ แม้กระทั่งพระองค์เป็นพระผู้เป็นเจ้าที่ทรงยิ่งใหญ่ พระองค์ก็จะต้องหาคำตอบ3ข้อนี้ให้ได้เพราะพระองค์ถือว่านี่คือธรรมชาติ เพราะมันเกิดขึ้นเอง ไม่ได้ปรุงแต่งไม่ต้องมีสิ่งใดจูงใจไม่มีใครจูงใจใช่ไหมพระองค์มีจิตสำนึกเป็นของตนเองพออุบัติขึ้นมาปั๊บคำถาม3คำถามแรกมาทันทีเอ๊ะเราเป็นใครเนี่ยเอ๊ะเรามาจากไหนเนี่ยเอ๊ะ เรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง แล้วก็ต้องลองดูว่าตัวเองสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างก็คือข้อ5ใช่ไหม เรามีหน้าที่ต้องทำสิ่งใดบ้างเราต้องรู้ว่าเราทำอะไรได้บ้างและเรามีหน้าที่ต้องทำอะไร ไม่ใช่กูจะทำแม่งไปทุกเรื่องเลย มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เรามีหน้าที่ต้องทำสิ่งใดผู้ชายมีหน้าที่ตั้งท้องไหม ถ้าไม่มีหน้าที่ตั้งท้องเนี่ยมันเท่าทะลึ่งไปเที่ยวหาวิธีตั้งท้องเนี่ยมันถูกเรื่องไหม เนี่ยใช่ไหม หาวิธีทำให้ตัวเองท้องเนี่ยโง่ไหม โง่เลย มันนั่นนี่คือตัวอย่างพูดให้ขำๆนะ ชัดไหม บางคนหลับแล้วชัดมากเลย <laughs> หนทางสู่นิพพานก่อนตายพูดเรื่องพวกนี้ถ้าท่านใช้สมองซีกซ้ายฟังและคิดตามท่านหลับแน่ เพราะ 80% ขึ้นไปธรรมะที่พระบิดาให้กล่าวในวันนี้เป็นโลกุตตรธรรมที่ต้องใช้สมองซีกขวานำซีกซ้ายเท่านั้นท่านถึงจะเข้าใจ ถ้าท่านคิดหาตัวตนแล้วเอาความรู้เดิมที่ท่านศึกษาเรียนรู้มาเปรียบเทียบกับสิ่งที่ท่านกำลังฟังพระบิดาให้อาจารย์ถ่ายทอดออกไปท่านไม่มีวันหาเจอ ถ้าท่านเจอท่านก็อาจจะเข้าใจผิดนะ ท่านต้องคิดตาม แล้วสร้างภาพหรือสร้างจินตนาการตามขึ้นมาใหม่เท่านั้น อย่าไปหาภาพเก่า ถ้าท่านคิดตามแล้วหาของเก่าพอหาไม่เจอมันจะเบลอเลยครับ พอเบลอปั๊บกูจะฝันเอาแล้วคันนี้ กูจะฝันเอานะ เข้าใจยัง เพราะนั้นท่านที่ตื่นตาตื่นใจแล้วฟังเพราะท่านใช้สมองซีกขวานำซ้ายเป็นแล้ว และท่านก็ใช้จินตนาการในการคิดตามสร้างภาพใหม่ตามที่อาจารย์หรือพระบิดาเมตตาให้ถ่ายทอดไป ท่านทำเป็นนะ ท่านจึงไม่ง่วงท่านจึงไม่หาว ท่านจึงฟังแล้วเร้าใจตลอด เร้าอารมณ์ตลอด จริงไหม แสดงว่าท่านเป็นศิลปิน เป็นศิลปินในการศึกษาธรรมะ ไม่ใช่ศิลปินเพื่อจะไปวาดรูปเพื่อจะไปร้องเพลงคาราโอเกะอะไรของท่านคนละเรื่อง คนละเรื่อง หนทางสู่นิพพานก่อนตายสไลด์นี้เป็นสไลด์ใหม่และสำคัญมาก